กราบสวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้หนุ่มอีสาน สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เยี่ยมบ้านพระเอกหมอลำเนาะพี่น้องแสงสุรีศรีบรมเนาะพี่น้อง พี่น้องกสิฮู้จักดีเนาะครับ พระเอกจากตำนานนกยุงทองเนาะพี่น้อง ช่วงโควิด งานก็สิบ่ใครมีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่า พระเอกแสงสุรีเพิ่นเฮ็ด กิจการอิหยังพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามกันหนุ่มครับ ช่วงโควิดนี่ เพิ่นพากันไปเฮ็ดอิหยังพี่น้องเนาะนะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มให้คลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเด้อ พี่น้อง ซื้อร้านมาพี่น้อง ซื้อร้านเพิ่นว่าซื้อร้านตำพระเอกนะพี่น้อง เนี่ยนี่ซอยนี่นะพี่น้องสังเกตสอนสี่เลยครับ ครับ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
อันนี้เกิดกระโดดคาราเฟกในตำนานประสาน
พระเอกแสงสุรีศรีลมพี่น้องตะกี้นกยุงทองเพิ่งเนาะ สิวจักดี ตะกี้แต่สมัยจักปีขึ้นหลังอ้าย แต่นกยุงทองกำลังลุ่งลุ่ง
ลุงลุงก็คือ ก็เกือบสามสิบปีแล้ว
พูดพี่น้องอาจสิจำหน้าตา
ครับตะ
หน้าตาได้กับบ่เปลี่ยนแปลงไปเด้อพี่น้องยังรอคือเก่าอยู่
ตะกี้กับไซ ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้เริ่มสิโรยล่าแล้วครับ
การยังอยู่ในวงการคือเก่าเนาะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนี้อ้ายอยู่วง
เดี๋ยวเพียมน้อยพรครับ
ครับจักหน่อยกะ เบิดโควิดพี่น้องก็ติดตามผลงานน้ำเพิ่นจากไอ้วงเดือนเพ็ญอำนวยพรพี่น้องเนาะก็สิเห็นเพิ่น ในรูปแบบของศิลป์การแสดงเป็น หมอลำลำเรื่องต่อก่อนเนาะพี่น้อง
ครับสวัสดีนกยุงทองครับ
อ่านกยุงเป็นสังวาสนกยุงทองเนาะ อ่ะมื้อนี้หนุ่มสิมา อุดหนุนน้าอ้ายเนาะตำบักหุ่ง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องตำบักหุ่งตำปลามีทุกอย่างพี่น้อง มีขนมจีน เพิ่งร้านเพิ่งก็จัดงามๆพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิสั่งนี่ ขอน้ำจิ้มจักหน่อยเนี่ย ญาติเพิ่นบ่เชื่อว่าเป็นพระเอกหมอลำอีหลีพี่น้อง มันนิดนึงพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับขี้คนกลับทางไปที่มาโดนแล้ว
อ่า อ่าเอาน้อยๆพี่น้องเพราะเป็นน้ำจิ้มเนาะ
ได้ยินเสียงของจือใด หลายปีผ่านที่ชินหู แฟนเคยดูเคยฟัง นั่งชมจนลืมแกง
เฮ้ยสุดยอดพี่น้อง
การแสดงแฟนเชียร์ยองนกยุงทองตำนานเก่า สุริยนต์ภูเข้าที่คอยเต้าดอกทรงสู้ ซื้อเสียงมีพ่อใดหูอยู่ทรงในศักดิ์ศรีแสงสุรียินดีสิบ่ลืมพระคุณทาน สำนีครับ
ครับขอบคุณหลายๆอ้ายอุ้ยพี่น้องตบมือแน่ม่วนม่วนม่วนหลายครับม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลาย นี่แหละพี่สมว่าพระเอกอีพระเอกตลอดกาลเนาะพี่น้อง วันนี้สิมาสั่งเพิ่น ตำ ตำตำปูปลาร้าเนาะพี่น้อง
ตั้งแต่จะจับบัตรคิวครับ
เพราะว่าแขก แขกหลายหลายพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอาหารแซ่บเนาะครับนี่ล่ะเขาว่า พาวิกฤตวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะครับวิกฤตโควิดเฮาบ่มีงานเฮาก็มา ขาย ตำบักหุ่งขาย ข้าวปุ้นขนมจีนเนาะพี่น้องเนี่ยเบิ่งร้านเพิ่น เดี๋ยวนี้หนุ่มสิมาสั่งเพิ่นตำ เบิ่งโชว์ฝีมือ พระเอก ตำบักหุ่งพี่น้องสิแซ่บส่ำใดมาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ปูปลาร้าครับ
ปูปลาร้าครับ
ขนมจีนพร้อมครับ
น้ำจีนครับน้ำจีนพร้อม พี่น้อง มาเบิ่งขนมจีนพี่น้องไป ขนมจีนน้ำยา ตีนไก่นะพี่น้อง เมนูนี่นุ่ม น้ำหามาโดนพี่น้องบ่ได้กินจักเทีย สีสันโฉมหน้าพี่น้องเป็นตะกินตะแซ่บบ่ พูนโอ้ยพี่น้อง ยาตีนไก่มีแต่ตีนใหญ่ๆพี่น้อง มามาเด้อพี่น้องเด้อมาอยากมาแวะเด้อ บ้านพักพระเอกหมอลำ นกยุงทองพี่น้องหรือว่าพระเอกหมอลำเดือนเพ็ญเนาะนี่ล่ะ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่มาอยู่ยโสครับโอ้ใหญ่มาอยู่เสลภูมิครับ
ครับเสลภูมิร้อยเอ็ดพี่น้องบ้านหนุ่มอีสานนี่แหละครับ มาพี่ก็สิเห็นหนุ่มอีสานแล้วก็สิเห็นพระเอกหมอลำ นกยุงทองพี่น้องหรือว่าพระเอกเดือนเพ็ญเนาะครับเนาะยุคปัจจุบันนี่ หอมน้ำยาพี่น้องหอมน้ำยาตีนไก่ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเรียบร้อยแล้วขอบคุณหลายๆเด้อเด้อที่มาถ่ายทำวิดีโอมื้อนี้
ครับเป็น
ครับโอกาสหน้าก็สิมา
ห้าสิบห้าบาทครับ
ครับการหน้าก็สิมาอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าท้ายนี้ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์
หลังโควิดพอกันทั้งเวทีครับ